สวัสดีจ้ะพี่จ๋ากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่ขากับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะ พี่พี่ขาพี่พี่ท่านใดคนไหนสนใจองค์ไหนแล้วภาพไม่ชัดยังไงพี่โทรหาหนูหรือ add ไลน์นะ 0840659180 จ้ะพี่จ๋ารายการแรกพี่เป็นพระกุเขาเรียกนะพระกุรัตนะมั้งถ้าจะไม่ผิดพี่นะคะ สวยงามมาก สวยงามมากจ้ะพี่ แป๊บนึงนะจ๊ะ อ๋อลืมเปิดไฟ นี่จ้ะ เป็นพระกุรัตนะจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากพี่นะคะ นะคะพี่ ความสูงนะพี่แป๊บนึงนะ ความสูง ความสูง ประมาณ17ครึ่งพี่ ประมาณ17ครึ่งนะ เป็นพระกุรัตนะพี่จ๋าสวยงามมากพี่นะคะ พี่จ๋า 2,800 บาทพอจ้ะ 2,800 บาทที่พี่ใต้ฐานเป็นอย่างนี้จ้ะพี่ ใต้ฐานเป็นอย่างนี้นะ เป็นพระกุรัตนะ ไม่รู้พูดผิดหรือเปล่าพี่ถ้าพูดผิดอย่างไรต้องกราบขออภัยพี่นะคะ สวยงามมากพี่นะรายการไหนภาพไม่ชัดยังไงพี่ไลน์โทรหาหนูเลยนะนะคะ พี่ นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้พี่นะคะ 2,800 บาทพี่ไปทางบวก100 บาทนะ พร้อมบนจะส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะพี่นะคะ เป็นพระกุรัตนะนะพี่นะนะคะ 2,800 บาทจ้ะพี่นะคะ ปลายทาง50 บาทนะพี่พร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะพี่สวยงามมากนะ ถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าคนใดสนใจยังไงนะพี่ขาแล้วภาพไม่ชัดภาพเบอร์แม่ค้าไปไวนะ พี่ตามไม่ทันพี่โทรหาหนูเลยนะ 0840659180 จ้ะเบอร์โทรกับเบอร์ add ไลน์ใช้เบอร์เดียวกันนะคะพี่ความยาวอยู่ที่ประมาณ77ครึ่ง 2,800 บาทพี่นะคะ ปลายทาง50 บาทจ้า สวยงามมากพี่นะคะหนึ่งองค์นะ มาจากพี่องค์เล็กต่อจ้า องค์เล็กกันต่อเลยจ้ะองค์นี้พี่จ๋าเป็นนางกวักนะ เป็นนางกวักของหลวงพ่อเต๋พี่ราคานี้500 บาทพอจ้ะพี่นะคะ เก่าๆสวยๆพี่นะคะ หลวงพ่อเต๋นะ500 บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่จ๋า เป็นตะกรุดหลวงพ่อเงินพี่ดอกใหญ่ 1,000 บาทจ้ะนะคะ ตะกรุดหลวงพ่อเงินนะพี่นะคะ ดอกใหญ่นะ 1,000 บาทพี่นะคะ ปลายทาง50 บาทพี่พร้อมโอนจะส่งสินค้าฟรีจ้ะนะคะ เป็นตะกรุดหลวงพ่อเงินจ้าส่วนรายการนี้พี่มาเป็นตลับสีแดงกล่องกำมะหยี่เปิดมาแล้วเนี่ยจะเป็นหลวงพ่อกัน นะคะพี่รายการนี้พร้อมกล่องกำมะหยี่นะพี่หนูให้ราคา700 บาทนะพร้อมกล่องกำมะหยี่พี่นะคะ มีพศบอกเรียบร้อยนะพี่นะสวยงามมากนะคะ ขออนุญาตซูมแป๊บนะจ๊ะพี่นะนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะพี่นะคะ สวยงามมาก ขอบนี้ไม่ต้องพูดถึงนะพี่นะคะ รายการนี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทนะพี่นะพร้อมกล่องกำมะหยี่นะนะคะพี่ ลูกค้าปิดไปจะได้อย่างนี้ไปจ้ะพี่นะคะ 700 บาทจ้าส่วนรายการนี้พี่จ๋าเป็นช่องหมูป่านะช่องหมูป่านี่700 บาทพี่นะคะ สภาพก็จะเก่าๆสวยๆจ้ะพี่นะคะ700 บาทพี่ปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้าส่วนรายการนี้พี่เป็นหลวงพ่อท้าววัดกระบอกขึ้นพึ่งพี่พร้อมใบนะ700 บาทพี่ พร้อมใบนะนะคะพี่ เปิดมาด้านในจ้ะเนี่ยค่ะ มีปลามีตะกรุดพี่ เปิดมาด้านในมีปลามีตะกรุดจ้ะพี่นะคะตามสภาพนะ ด้านในจะเป็นสีผึ้งสีเขียวพี่นะคะ เป็นหลวงพ่อท้าววัดกระบอกขึ้นพึ่งพี่นะคะ700 บาทนะพี่นะพร้อม ใบคาถาบูชาเมียนะคะพี่ ปิดไปจะได้อย่างนี้ไปเลยจ้ะพี่ปิดไปจะได้อย่างนี้เลยนะรายการนี้700 บาทจ้ะอุ้ยส่วนรายการนี้จ้ะพี่เขาเรียกว่าลูกกอกแมวหรือลูกแมวนะ นะคะพี่อันนี้700 บาทเช่นกันจ้ะนะคะ700 บาทพี่นะคะปลายทาง50 บาทนะพี่นะภาพไม่ชัดแอดไลน์พี่ อะไรเขาเรียกอะไรนะ หลวงปู่ทิมพี่ขุนแผนปู่ทิมฝั่งตะกรุด อันนี้700 บาทพี่นะคะ เป็นขุนแผนปู่ทิมนะพี่นะฝั่งตะกรุดพี่นะคะ สภาพเก่าๆพี่นะคะ พี่จ๋ารายการนี้700 บาทนะพี่นะนะคะพี่ด้านหลังก็จะมีรอยจานหลวงปู่ทิมพี่นะคะ หลังยันนะพี่นะ700 บาทจ้ะส่วนรายการนี้เป็นปิดตาไอ้นักกระหนาเนาะ <laughs> ล้มจังเลย ล้มจังเลยนะคะพี่นะคะ ปิดตาไม่ทราบหลวงพ่อพี่500 บาทจ้ะนะคะ เป็นปิดตาเก่านะพี่ไม่ทราบหลวงพ่อนะนะคะสภาพเก่าๆพี่ สวยๆจ้ะนะคะ500 บาทจ้าส่วนรายการนี้จ้ะพี่ รายการนี้เป็นปุสุกปากคลองพี่700 บาทจ้ะ เป็นเหรียญปุสุกวัดปากคลองมะขามเท่าพี่นะนะคะ รายการนี้700 บาทพี่ปลายทาง50 บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่มีดจ้ะ เป็นมีดพักขันนะพี่นะเป็นมีดพักขัน เป็นของหลวงพ่อเดิมพี่นะคะ สภาพด้านในพี่รายการนี้800 บาทพี่นะคะ เล่มนี้800 บาทพี่ปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะนะคะพี่เป็นมีดพระขันหลวงพ่อเดิมนะ800 บาทจ้า ส่วนรายการนี้พี่เป็นเบี้ยแก้ เบี้ยแก้เก่าเชือกถักจ้ะรายการนี้700 บาทพี่ รายการนี้700 บาทนะพี่นะปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทพี่นะคะ เป็นเบี้ยแก้เก่าเชือกถักนะพี่นะคะสภาพก็จะเก่าๆสวยๆพี่นะคะ700 บาทจ้า ส่วนรายการนี้เป็นตะกรุดเขาบอกว่าเป็นของหลวงพ่อกวยหรือเปล่าพี่นะหนูดูไม่เป็นนะหนูดูไม่เป็นพี่หนูได้มาสภาพนี้พี่จ๋ารายการนี้700 บาทนะพี่นะนะคะพี่สวยงามมาก ตะกรุดเก่าๆสวยๆพี่นะคะ700 บาทพี่ปลายทาง50 บาทจ้ะมาต่ออันนี้เหรียญพี่ เหรียญนี่เป็นหลวงพ่ออะไรเอ่ยหลวงพ่อ แป๊บหนึ่ง เขียนว่าวัด วัดตาลกงอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีอะพี่นะคะ ไม่ทราบนะพี่นะหนูไม่ทราบว่าเป็นเหรียญหลวงพ่ออะไรพี่นะคะ หลวงพ่ออะไรเนี่ย มองไม่ค่อยชัดพี่รายการนี้700 บาทพี่นะคะ เริ่มกรอบพลาสติกนะพี่นะรับประกันน้ำไม่เข้า700 บาทจ้ะเหรียญหลวงพ่อพญาพิชัยดาบหักพี่600 บาทพี่นะคะ ปลายทาง50 บาทนะพี่นะพร้อมโอนจัดส่งสินค้าให้ฟรีจ้าส่วนรายการนี้พี่เป็นเหรียญพระพุทธเก่า เป็นเหรียญพระพุทธเก่าเริ่มกรอบเหมือนกันพี่เปิดหน้าเปิดหลังพี่600 บาทเช่นกันพี่ปลายทาง50 บาทจ้ะสมเด็จจ้ะสมเด็จเก่าๆสวยๆนะด้านหลังก็จะเป็นมีพลอยมีอะไรพี่เป็นท้าวเวสนะพี่500 บาทจ้ะ มีพลอยเป็นท้าวเวสนะพี่นะเนี่ยค่ะสวยงามมากพี่นะคะรายการนี้500 บาทจ้ะพี่ส่วนรายการนี้เป็นเหรียญหล่อโบราณพ่อไปวัดกำแพงค่ะ เหรียญหล่อโบราณพ่อไปวัดกำแพงนะคะพี่รายการนี้หนูขอไว้ที่500 บาทนะพี่นะปลายทาง50 บาทจ้ะส่วนรายการนี้เป็นหลวงพ่อทวดเนื้อเมกะพัดพี่600 บาทจ้ะ ด้านหลังเขียนว่าอะไรเอ่ย ไม่ทราบพี่ ไม่ทราบนะเนี่ยไม่ทราบว่าอะไรพี่นะเนี่ยค่ะ สวยงามมากพี่นะคะเป็นเนื้อเมกะพัดนะอันนี้600 บาทจ้ะพี่ส่วนรายการนี้จะเป็นพระล่วงพี่นะคะพระล่วงรายการนี้ขอไว้ที่700 บาทนะพี่นะปลายทาง50 บาทพี่นะคะ สวยงามมากพี่นะคะ ภาพไม่ชัดพี่ไลน์นะ 0840659180 จ้ะ700 บาทจ้ะหลวงพ่อทองสุข หลวงพ่อทองสุขพี่500 บาทจ้ะนะคะ ปลายทาง50 บาทพี่ส่วนรายการนี้กิ่งคลองตะเคียนพี่500 บาทจ้ะ นะคะ เป็นพระกิ่งคลองตะเคียนหลังยันนะ500 บาทจ้ะส่วนรายการนี้หลวงพ่อฤาษีลิงดำจ้ะ500 บาทเหมือนกันจ้ะพี่นะคะ ปลายทาง50 บาทนะพี่พร้อมโอนจะส่งสินค้าฟรีจ้ะพี่จ๋าปูเอี่ยมกะไหลทอง600 บาทจ้ะ เป็นเหรียญปูเอี่ยมกะไหลทองพี่นะคะหลังยันนะสวยงามมากรายการนี้600 บาทจ้าส่วนรายการจะเป็นฉลุพี่500 บาทพอจ้ะ ปูเอี่ยมพิมพ์ฉลุนะหลังยันเช่นกันพี่นะคะได้มาคู่กันนะรายการนี้500 บาทจ้ะเหรียญโบราณไม่ทราบที่พี่500 บาทนะหลังยันเช่นกันพี่นะคะ เป็นเหรียญเก่าโบราณนะ500 บาทจ้ะอันนี้เช่นกันจ้ะพี่จ๋าไม่ทราบที่นะรายการนี้500 บาทจ้ะพี่นะคะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะปิดตาพี่ปิดตาเก่าเก่า500 บาทจ้ะเนี่ยค่ะ เป็นพระปิดตาเก่านะส่วนรายการนี้พี่เป็นซุ้มกอนะคะ ซุ้มกอนี้ขอไว้ที่500 บาทนะพี่นะนะคะ สวยงามมากพี่นะคะซุ้มกอนะ500 บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่เป็นปิดตาเชือกถักเก่าพี่ ปิดตาเชือกถักเก่านี้ขอไว้ที่500 บาทนะ ปลายทาง50 บาทจ้ะรูปหล่อหลวงปู่เอี่ยมพี่ นะคะเขียนว่าปู่เอี่ยมนะใต้ฐาน500 บาทพี่นะคะ500 บาทนะพี่นะปลายทาง50 บาทพี่รูปหล่อสังกระจายหลังยันพี่500 บาทจ้ะพี่จ๋านะคะ รูปหล่อสังกระจายหลังยันนะเสือหลวงพ่อวงจ้ะ เสือพ่อวงจ้ะพี่นะคะ 500 บาทจ้ะพี่ส่วนรายการนี้พี่เป็นปิดตาเนื้อเมกสิทธิ์ ด้านหลังมีรอยจานนะ ด้านหลังมีรอยจานพี่นะคะ600 บาทนะเหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่พี่ รายการนี้500 บาทนะพี่นะนะคะ ส่วนรายการนี้จะเป็นหลวงพ่อพรหมพี่หลังเตารีด ด้านหลังตอกเป็นเลขระฆังตอกโค้ดนะพี่ นะคะพี่สวยงามมากนะรายการนี้500 บาทจ้าส่วนรายการนี้จะเป็นหลวงพ่อทวดพี่ พ่อทวดเริ่มกรอบพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังนั้นเนี่ยค่ะสวยงามมาก พี่จ๋าอันนี้600 บาทนะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทพี่หลวงพ่อทวดนะ สวยงามมากพี่จ๋าโอเคไหมจ๊ะพี่จ๋าถ้าเกิดว่าพี่ๆคนใดท่านใดสนใจองค์ไหนแล้วภาพไม่ชัดพี่ไลน์โทรหาหนูนะ0840659180จ้ะรบกวนคุณลูกค้าช่วยกดถูกใจกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะพี่ EP นี้มีแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ